คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยประกันเครื่องยนต์ขาดไหมสามารถไปติดตั้งเองได้ไหมมีแบบส่งต่างจังหวัดไหมมีวิธีแนะนำการติดตั้งหรือเปล่าคลิปนี้ครับมาบอกวิธีการติดตั้งแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานด้วยนะครับเจ้าตัวคันเร่งไฟฟ้าแบรนด์ DTE ที่เราขายกันเนาะมีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาสั่งไปใส่เองนะครับแล้วมีคำถามว่าสามารถไปติดตั้งเองได้ไหมนะครับโดยที่ไม่ต้องขับมาที่ร้านวันนี้ตัวอย่างครับเป็น Ford เอ็ม เอส อาร์ ที แต่ใช้ด้วยกันเนี่ยได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ Platinum วี หก Everest Titanium ตัว Sport Wildtrak Raptor ก็ได้แต่ Raptor มี วี หก เบนซินแล้วก็ดีเซลถ้าเบนซินกับดีเซลจะจะแยกรุ่นกันแค่บอกรุ่นมาก่อนตัวคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยปลั๊กเหมือนกันหมดนะครับเป็นปลั๊กแบบ plug and play plug and play ก็คือไม่ต้องตัดต่อที่ตัวรถครับสามารถถอดปลั๊กเดิมแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่เข้าฝั่งตัวรถปลั๊กฝั่งเก่าก็เสียบเข้าอันใหม่ได้เลยปลั๊กแบบไปกลับไม่ต้องตัดต่อนะครับวิธีติดตั้งเนี่ยไม่ยากครับอ่ะมาดูกันถ้ารถมันแคบเนี่ยก็ปรับเบาะแล้วกันถอยหลังก่อนเราก็มองหาตำแหน่งที่เป็นคันเร่งครับอยู่ตรงนี้ทางที่ดีก็หาไฟฉายหนึ่งอันเพราะว่าข้างล่างมันมืดก้มมาด้านล่างครับนี่คือคันเร่งครับอันนี้เบรกนะครับมองหาปลั๊กครับที่อยู่ตรงปลาย นี่ครับปลั๊กอยู่นี่ ปลั๊กคันเร่งคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยจะมีแค่ปลั๊กตรงนี้หนึ่งจุดตรงปลายของปลั๊กเนี่ยจะมีขีดสีแดงๆอยู่เห็นไหมครับเราดันขึ้นไปก่อนนะเนี่ยดันขึ้นไปกึ๊บแบบนี้ครับมันเป็นกิ๊บล็อกสองชั้นพอดันขึ้นไปนะครับเนี่ยอันนี้คือคือล็อกอันนี้คือดันขึ้นไปแล้วจะมีติ่งเล็กๆนะครับไม่รู้เห็นไหมเนี่ยตรงปลายนิ้วผมที่ใต้เจ้าตัวกิ๊บล็อกสีแดงตรงนี้แล้วก็เป็นสีดำเนี่ยอะไรให้เรากดนิดนึงเนี่ยจิ้มไปเงี้ยปุ๊บแล้วก็เอานิ้วดันขึ้นไปเลยเนี่ย หลุดเลยแค่นี้เองอ่าลองสังเกตนิดนึงนี่คือ กิ๊บล็อกสีแดงนะครับถ้าดึงออกมาแล้วเนี่ยมันจะดันลงไม่ได้เพราะว่าเจ้าล็อกสีดำเนี่ยมันไม่ได้ถูกกดอยู่ที่ตัวตัวผู้ plug and play ก็คือปลั๊กใหม่เสียบนี่ปลั๊กที่คันเร่งไฟฟ้าเสียบตรงนี้อ่ะเราก็หยิบคันเร่งไฟฟ้ามาสายไฟก็คือที่ของคันเร่งไฟฟ้าอันใหม่เราจะเป็นแบบนี้เราต้องเข้าไปในช่องตรงใต้เกนี่ก่อนสอดเข้าไปตรงใต้คอพวงมาลัยนี่ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะติดตรงช่วงนี้แผงคอพวงมาลัยหรือแล้วแต่ใครจะติดตรงไหนได้สายมันยาวมากแล้วก็อ้อมมาแบบนี้ครับปลั๊กมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับฝั่งหนึ่งเป็นตัวเมียฝั่งหนึ่งเป็นตัวผู้นะครับตัวเมียที่มีหัวล็อกกดเนี่ยเสียบเข้าไปหาตัวผู้ที่คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กดล็อกแค่นี้เองนี่คือล็อกแล้วส่วนอันใหม่ฝั่งใหม่เราก็เสียบกับที่ตัวรถนะครับที่ตัวรถที่เราดึงออกมาคือที่มีกิ๊บล็อกสีแดงอันนี้มันจะมีเขี้ยวนะครับเห็นไหมให้เข้ากับสีแดงให้มันตรงกับสีแดงฝั่งนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บแค่นี้เองแล้วก็กดสีแดงลง แบบนี้นี่คือล็อกแล้ว เสร็จแล้วนะครับเอา cable tie มัดหน่อยครับมัดล็อกไว้นิดนึงนะครับให้มันมาโดนกับขาเบรกนะครับขาเบรกคือขานี้ส่วนสายที่เหลือเนี่ยมันก็จะยาวหน่อยแต่เราก็ดันเข้าไปแล้วก็เอา cable tie เก็บในช่วงใต้คอเอ่อพวงมาลัยตรงนี้ได้นะฮะพอเสียบปุ๊บแล้วก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้เลย ลองสตาร์ทได้เลยเหยียบเบรกสตาร์ทปุ๊บการใช้งานครับโหมดเนี่ยมีอยู่สามโหมดแต่ละโหมดเนี่ยสามารถปรับบวกลบบวกได้อีกสามลบได้อีกสามก็เท่ากับหนึ่งโหมดเนี่ยได้อีกหกระดับมีทั้งหมดสามโหมดนะโหมดแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงคือโหมดสีเขียวตัวนี้ครับเป็นรูปสีเขียวเป็นโหมด Eco ก็คือโหมดเริ่มต้นโหมดนี้คือเร่งได้ปกตินะครับจะมีเลเวลที่มากกว่าของเดิมเนี่ยประมาณหนึ่งถ้าไม่โอเคไม่พอใจบวกแบบนี้ไปได้อีกสามขีดเห็นไหมอ่ หรือมันแรงไปก็ลดได้เหลือหนึ่งขีดหรือสองขีดก็ได้เขียวแล้วรู้สึกมันยังแรงไปจากของเดิมเยอะเกินไปลดลงมาได้อีกเห็นปะนี่เซนสาเขียวสามขีดหรือจะเอาแค่ขีดเดียวก็ได้อันนี้ในโหมดที่หนึ่งโหมด Eco โหมดโหมด Eco เราแต่งไว้ประมาณหนึ่งจุดแล้วกันโหมดที่สองครับคือโหมดสปอร์ตนะก็จะเป็นสีแบบออกมะนาวหน่อยบวกได้เหมือนกันมาถ้ามันยังแรงไม่พอบวกได้อีกสามลดได้อีกสามมันยังแรงไม่พอนี่ฮะ race เลยครับ racing เลยแรงสุดมันแรงไม่พอก็ adjust บวกไปอีกสามขีดนี่คือแรงเลยแค่แต่แต่งนะ หรือมันแรงไปก็ลดได้โหมดทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้คือโหมดแล้วอันนี้คือ race กดไปอีกหนึ่งทีมันก็จะเป็นโหมดปกติของรถยนต์ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ก็จะเป็นโหมดที่ standard ของรถเลยอันนี้คือปิดไม่ได้ใช้งานถ้าเกิดจะใช้โหมดต่อไปก็แค่กดเริ่มมันก็คือจะวนไปเรื่อยๆครับ Eco Sport Race แล้วก็ปิดในกล่องเนี่ยเขาจะมีเสื้อล็อกมาให้นี่ก็จะเป็นเสื้อล็อกมาให้แบบล็อกง่ายๆแค่นี้เนี่ยมันจะเป็นแบบสไลด์เข้าแบบนี้ข้างหลังก็ใช้กาวสองหน้าไม่ต้องเจาะตัวรถการติดตั้งก็แล้วแต่ตำแหน่งว่าใครจะไว้ฝั่งนี้ถนัดฝั่งนี้หรือจะถนัดฝั่งนี้ก็ได้แต่ฟอร์ดนะครับฝั่งนี้จะเป็นที่วางแก้วไงถ้าจะไว้ตรงนี้ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ผมว่ามันเกะกะเกินไปส่วนมากผมจะไว้ด้านซ้ายตรงนี้ครับเนี่ยซ้ายพวงมาลัยตรงนี้ เพราะมันไม่ได้กดบ่อยขนาดนั้น และแสงต่างๆมันก็ไม่ได้ไม่แยงตาด้วยใบรับประกันนะครับถ้าสั่งที่ร้านไปเนี่ยผมก็จะลงทะเบียนใบรับประกันให้อยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องทำอะไรผมจะทำให้อยู่แล้วของรับประกันหนึ่งปีนะครับเสียเคลมเปลี่ยนได้เป็นซอฟต์แวร์ตรงรุ่นรถ Ford เนี่ยเป็นรถเยอรมันแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์เยอรมันผมมั่นใจว่ามันดีต่อสุขภาพของรถนะครับเพราะว่า ดี เอ็น เอ ซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ยมันตรงรุ่นไฟไม่โชว์ Ford เนี่ยมันละเอียดอ่อนแบบอ่อนไหวกับเรื่องไฟมากระบบไฟหน้ารถนะนะไฟเครื่องยนต์ระบบเบรกอะไรต่างๆเนาะจะแนะนำว่าแบรนด์ DTE จบเลยสำหรับ Ford เนาะรุ่นอื่นเขาก็ทำนะเกือบทุกรุ่นเลย Toyota Isuzu Mitsu หรือรถยุโรปอะไรเงี้ยก็ทำเกือบทุกรุ่นเลยนะครับสอบถามมาได้สำหรับคำถามอีกอันหนึ่งที่พี่ๆถามมาเหมือนกันก็คือคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยประกันเครื่องยนต์ขาดไหมในเชิงปฏิบัติที่เขาทำอ่ะคือมันขาดอยู่แล้วครับไม่ว่าเราจะแต่งอะไรทุกอย่างอ่ะเราจะไม่โกหกว่ามันไม่ขาดเปลี่ยนน็อตล้อเปลี่ยนล้อประกันช่วงล่างก็ขาดทำอะไรเกี่ยวกับระบบไฟระบบไฟก็ขาดทุกคนไม่ต้องกังวลครับผมมี case study หลายเคสด้วยนะครับลูกค้าเนี่ยใส่แบรนด์คันเร่งไฟฟ้าผมไปเนี่ยเยอะมากนะครับอยู่ต่างจังหวัดไฟโชว์บางทีรถฟอร์ดเนี่ยมีระบบไฟมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเยอะมากๆนะครับในตัวรถเราตกแต่งพวกนี้ไปเนาะเวลาเกิดปัญหาเนี่ยบางทีทางศูนย์เนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นที่ของแต่งอันนี้เราจะไม่ว่าศูนย์นะครับเข้าใจได้พอแต่งอะไรมาเนี่ยทางศูนย์ก็จะต้องโทษในสิ่งที่มันเป็นอุปกรณ์ของแต่งก่อนผมแนะนำว่าการเข้าศูนย์เนี่ยเป็นวิธีแรกที่แนะนำอยู่แล้วนะครับเข้าไปเลยครับที่ศูนย์ถ้าเขาปฏิเสธเคสหรือเขาไม่ทำเนี่ยแนะนำว่าติดต่อมาที่ผมก็ได้หรือตัวคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย plug and play ที่เราติดตั้งเข้าไปอย่างที่ผมแนะนำตอนแรกปลั๊กมันสามารถถอดและดึงออกได้เราไม่ได้ตัดต่ออยู่แล้วสามารถดึงและเสียบกลับเดิมได้เลย case study ที่ผมบอกเขาก็ไม่ได้เป็นที่ตัวคันเร่งไฟฟ้าคือเป็นที่ซอฟต์แวร์รถยนต์ผิดปกตินะครับไฟก็เลยโชว์พออัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จทางศูนย์ถอดอุปกรณ์ของแต่งเราออกเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บทางศูนย์ก็บริการจัดการแล้วก็ดูแล service ตรงส่วนอื่นให้ส่วนคันเร่งไฟฟ้า ลูกค้าถามว่าคุณนนท์ครับเอากลับมาใส่ได้เลยไหมก็ได้เลยพอใส่ไปปุ๊บก็ใช้งานได้ปกติ เราเข้าใจง่ายๆแค่ว่ารถยนต์มีปัญหาเนี่ยทางศูนย์เนี่ยเขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับตัวนี้ทาง DTE เขารับเคลมให้อยู่แล้ว ในกรณีกลัวว่าเราจะเคลมไม่ได้อันเนี้ยไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับผมเนี่ยยินดีช่วยเหลือตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามีช่างที่ศูนย์ฟอร์ดหรือมีคนที่อยู่ในฟอร์ดเนี่ยเขาช่วยดูแลให้ได้ ก็ไม่ต้องกังวลไปในจุดนั้นนะครับแนะนำว่าใส่ได้เลยครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้าที่เป็น plug and play แบบนี้ที่ไม่ได้ตัดต่อนะถ้าตัดต่อยังไงก็เคลมไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเป็น plug and play แบบนี้ยังไงก็เคลมได้ปกตินะครับก็อันนี้การยืนยันที่ผมเจอจากลูกค้าติดตั้งจากผมไปนะครับเป็น case study หลาย ๆ เคสมีไม่มีปัญหาครับเคลมได้ปกติเลยสำหรับลูกค้าที่ใช้ Ford อยู่นะครับก็ทักสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่ามีแบบส่งต่างจังหวัดไหมมีคลิปวิธีแนะนำการติดตั้งหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้เนาะโดยรวมประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่สนใจก็สั่งมาได้เลยครับแบรนด์ DTE